โป๊ะเป๊ะเลย ดูครับตัวแรก
ไม่อยู่อะมั้ง อยู่ก็เหอะ
ตัวแรกครับทุกคนดูกัน
เฮ้ยปลาไหล เห็นเปล่า
ไหนอะ
นี่ไง
จับตรงนี้ดิจับตรงหัวจับตรงตัวดิ สวัสดีครับเกตซ่าพาตะลุยนะครับวันนี้เราเจออีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมามืดๆหน่อยทุกคนมันจะมืดๆนะครับตอนนี้แต่ว่าเราจะพาทุกคนไปตะลุยผูกเบ็ดกันนะครับนี่เบ็ดของผม เป็นเบ็ดผูกนะครับเนี่ยดูตัวเบ็ดกันทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนตัวเบ็ด เราจะใช้ สายเบ็ดเบอร์15ครับนี่เราฟันไปแล้ว40ตัว4ตัวครับทุกคน นี่เหยื่อที่เราใช้ทุกคนเป็นก้อนกันไปเลย มา น่ากินไหม แดกแทนปลาแม่ง
แดกแทนปลาแม่ง แดก
แดกแทนปลาแม่งนะครับทุกคนนี่เราไปดูกันว่าเราผูกเบ็ด40ตัวเราจะได้ปลากันหรือเปล่าและเราจะได้ปลาอะไร แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปตะลุยที่อื่นเลยครับทุกคนนี่บ้านเราเองครับทุกคนน้ำท่วมแล้วน้ำขึ้นมาจอดรอบๆบ้านแล้วครับเราผูกแม่รอบบ้านนี่แหละที่เราจะได้ปลาอะไรมากินกันแล้วเรามารอดูนะครับทุกคนไป เราไป เดี๋ยวเราไปลงก่อนเพราะนี่ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วแล้วมันก็มืดแล้วด้วยไปครับทุกคนไปครับทุกคน เราไปลงเบ็ดกัน คราวนี้มาคณะไกด์ของคนนะครับเดี๋ยวให้นักไกด์ผูก ผมจะเป็นคนถ่ายเป็นคนถือกล้องนะครับ
กี่ตัว
40ตัว
แล้วไส้เดือนอ่ะ
เดือนมี40ตัว แป๊บ ผ่านแล้ว
ไม่พอ
มา
จบละ
ปลดริมไปก่อนดิตัวริมไปก่อน ผูกข้างนอกก่อนก็ได้นี่ค่อยผูก
นี่ปลา
ก็ผูกเลย เนี่ยผูกเต้นริมนี่เลยนี่ตัวแรกนี่ นี่ริมนี้เลยเนี่ยริมนี้เลยนี่
เบ็ดละตัวเลยนะ
ตัวแรก เป็นตัวเลยพันแน่นๆเลยนะพันหลายๆรอบหน่อย เกี่ยวสร้อยหลายๆรอบหน่อย นี่ครับนักไกด์ผูกครับทุกคนนี่ดูน้ำขึ้นแล้วนี่ครับ เนี่ยผมตื้นเลยนี่มันตื้นเลยตรงนี้เลยเอ้ยตรงนี้แหละพอเดี๋ยวน้ำมันขึ้น ทุกคนบ้านผมนะครับอยู่ติดแม่น้ำน้อยเลยนะครับนี่ครับ นี่น้ำผมมาลูกแม่น้ำลูกประมงครับทุกคนนี่ครับทุกคนเรามารอดูกัน นี่ครับตัวแรกผ่านไป นี่ครับเบ็ดผมก็ฟันมาแล้ววันนี้ เกี่ยวดีๆ เดี๋ยวให้นักไกด์เป็นคนลงครับทุกคน เราค่อยๆเดินนะครับทุกคนเนี่ยเสียวตกขอบบ่อ อันนี้มันเป็นคันบ่อครับทุกคน เกี่ยวดีๆนะไส้เดือนอ่ะเกี่ยวแบบ นี่ครับทุกคน โชว์กล้องเลยตัวนี้โชว์กล้องหน่อยเกี่ยวแต่แล้วโชว์กล้องหน่อย นี่นะทุกคนนี่เราเกี่ยวนี่ครับเราลง เรามารอดูกันเราก็จะสักพักหนึ่งสัก 2-3 ชั่วโมง เราก็จะมาละกันรอบหนึ่งแล้วก็ เช้าเลยทีหนึ่งเราก็จะมารวมปลาให้ทุกคนดูกันว่า เราจะได้กันกี่ตัวแล้วจะทำกับข้าวอะไรกันได้บ้างครับทุกคน ครับทุกคน
น่าจะได้ปลาดุก ก็คือเห็นมีปลาดุกว่ายขึ้นมาอยู่
เราจะได้สัตว์ใหญ่นะครับทุกคน เรามารอดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไร เนี่ยทุกคนดูน้ำ นี่ดูน้ำคน ไส้เดือนก็แพงนะครับทุกคน เพราะไส้เดือนเดี๋ยวนี้น้ำมันท่วมขนาดนะครับทุกคนแล้วมันก็หาไม่ค่อยได้ขุดก็ไม่ค่อยได้ครับก่อนมีเยอะมากเลยไม่ต้องซื้อนี่ซื้อมาครับทุกคนกล่องละ20 บาทมี16 ตัว เฮ้ยเราเลี้ยงไส้เดือนขายดีกว่านะครับทุกคน นะครับทุกคนเนี่ย เลี้ยงไส้เดือนขายดีกว่า ให้เดือนแพง น่าจะเป็น ทางออกใหม่สำหรับเศรษฐกิจนะครับทุกคนดูน้ำดูน้ำทุกคนเนี่ย น้ำท่วมหมดแล้วทุกคน
ผูกไม่กระตุกมันอะ ตายแล้ว มันกระตุกดิพันแล้วกระตุกเบ็ด แล้วไม้ถือมาป่ะไม้ปักอะ เปล่าแล้วมันผูกริมนู้นกันไง เอาตรงนู้นก่อนก็ได้ แล้วก็วนมานี่
ครับทุกคน เมื่อกี้เราใช้แบบผูกข้าวครับอันนี้เราใช้แบบปักไม้มานะครับ ผูกกับไม้นะครับทุกคนนี่ ดูครับทุกคน เราไล่ผูกกันก่อน พอแล้วลูก นี่ทุกคนเบ็ดเราก็ตัวไม่ใหญ่มากครับทุกคน ยุงเยอะมากเลย แต่เดือนตัวเล็กก็ไม่ต้องนี่มากร้อยมันร้อยตัวเบ็ดไป เบ็ดตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่กำลังดีอย่างเงี้ย นี่ทุกคนเราจะผูกไม้เนี่ยครับ ทุกคน ทุกคน มาแล้วครับตัวแรก เรามาแล้ว นะครับทุกคน
เดี๋ยวไปเดินละเลยเที่ยวหนึ่ง
เดี๋ยวเราก็ลงเบ็ดต่อ จะค่อยละ
นู่น
ลงไปก่อน
มันไปกัดอยู่ตรงนู้นแล้ว
ปล่อยมันก่อนให้มันกินก่อน
ไปละไปลงต่อตรงนู้น
A few moments later.
ไปครับครับทุกคนเราลงเบ็ดไปกันแล้วนะครับทุกคนแต่ลงกันไม่ครบนะลงไปได้แค่20-30ตัวได้มั้งทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปละ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าเราจะได้ปลากันกี่ตัวเราจะได้ปลาอะไรบ้างเมื่อกี้ครับตอนเราลงอยู่ก็ปลากินแล้วตัวหนึ่งปลากระแยงครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูรวมๆอีกทีหนึ่งว่าเราได้กันกี่ตัวไปครับทุกคนครับทุกคนเราก็ได้เวลาละเบ็ดแล้วครับตอนนี้ก็ได้เวลา ประมาณเกือบ4 ทุ่มแล้วก็2-3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วเราไปละกันทุกคนไป โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลย ดูครับตัวแรก
ไม่อยู่อะมั้ง อยู่ก็เหอะ
ตัวแรกครับทุกคนดูกัน
เฮ้ยปลาไหล เห็นเปล่า
ไหนอะ
นี่ไง
จับตรงนี้ดิจับตรงขวดจับตรงตัวดิ นะครับทุกคน เอาไหลเอาแต่เชือกมาดิ
เชือกอะไรเบ็ดไปด้วยเลย เรื่อง แมงกระตุก
นะครับตัวแรก นี่ครับทุกคน มาแล้วรอบนี้ครับมาแล้วครับปลาไหลครับทุกคน ไหลปลาไหลใส่ปอกไว้ก่อนครับทุกคน
อุ้ยหนักตำตี คือเบ็ดไว้ด้วย
ล้าก่อนกันนะมันจะค่อยมาซ่อม
ซ่อมไปเลยทีเดียว
ไม่ใช่ล้าก่อนจะไม่เสียเวลา
นั่งไปล้างก็ได้
ไปกันทุกคน
กิน
เดี๋ยวหมดครับทุกคนไป ทางนี้ ให้นาไกด์เข้าไปละนะครับเดี๋ยวถือ กองอยู่ข้างนอกนะครับ ตรงนู้นไปได้ป่ะริมแม่น้ำ กินครับแต่ว่าไม่อยู่ครับคน
ไม่อยู่ ลาก
หลุดนะครับคนน่าจะเป็นปลาเล็กมันกินก่อน
เกือบมีไหม หนูลงไว้นู่นหนูเดินไม่ได้เอาไปเลย
เดินไม่ได้ไม่ต้องไป ดูกันนะครับทุกคนดูกันต่อ จะมีอีกหรือเปล่า ทำไมห่อทำไม
ไม่อยู่ ดูนะ
ของรำคาญใจ
ที่ปลาอะไรกินวะ
ติดปะ
ปลาไหล
ได้ครับคน ไหลน้อยตัวไม่ค่อยใหญ่
ก่อนบะตายบานก่อนมีปลาไหลเลย
นี่เลี้ยงไว้
นี่อ่ะเนี่ยเรียบร้อยเลย
นี่ครับอะไร
อะไรแค่เดือนนี้เหรอ
ใช่เดือนใหญ่ ตัวเรื่องเลย พันอะไร พันมันพันอยู่ คือนี่นะ
ใส่อะไรใส่
อืม
นะ
ได้เลย โอ้โหสายชีพลงก่อน ตัดด้วยกัน
ติดอะไรไม่รู้ครับทุกคน สายเล็ก สายเบ็ดสายได้เด็กได้อะไร เรามาดูต่อคนไป
ไม่อยู่เว้ย
ดิดุบดุบดุบเลย มันน้อย
ปะบู
มันน้อย มันน้อยปลาน้อยนะครับทุกคน ปลาบูน้อย แต่จะตายเกิน ตายปล่อยเลย
นี่ปลดไม่ได้
ปล่อยเกลือ ครับดูต่อ ดูริมนี้ต่อครับทุกคน นู่นปลาดึงครับตัวกล้วยครับ อีกตัวเปล่าไม่รู้ ดูนะครับ
ว้ายเด็ดขาด
วายเด็ดขาด
ขาดไปแล้วทุกคน ถลายแน่เลย
บิดขาด
เมื่อกี้ไม่ได้ผูกตรงนี้สักคันที่ไม่ผูกปะ
ไหนวะ
ติดเยอะมาก เป็นอย่างนี้ทุกคน
เฮ้ยอยู่ด้วย
ไม่รู้ปลาอะไรโอ้ดิ้นแรงดิ้นแรง มาลุ้นกันทุกคนมาลุ้นกัน ใส่อ้อมไปไหน
ผมอยู่นี่
กีมันดิ้นใช่ปะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาดิ้นไงเมื่อกี้ โอ้โห นึกว่าปลาใหญ่ นึกว่าปลาใหญ่ ทุกคน ปลาใหญ่ โอ้แค่นี้ เกียร์หมดนะทุกคนอีก นี่ครับทุกคน เอาละรอบนี้เราก็ได้มานะครับ รวมตั้งแต่ที่เราลงเลยครับได้มา1 5 6 ตัวแล้วครับทุกคน ทุกคนพอดีเราลงมาละอีกรอบหนึ่งนะครับ เราได้ปลาหลดตัวเริ่มเลย เดี๋ยวช่อนอีกตัวนะครับ เราผูกเบ็ดรอบนี้เราก็ได้ปลา กินพอสมควรนะครับทุกคน เราก็ยังไม่ได้ปลดเบ็ดออกจากปลานะครับปล่อยไว้ก่อน
2 hours later.
เอาละครับทุกคนที่เราบอกไว้ว่าเราจะ มารอดูตอนเช้าอีกรอบนึง คือว่าตอนนี้เมื่อกี้ลงมาละอีกรอบนึงครับได้ปลาช่อนกับปลา กระทิงมาแล้วอีกตัวหนึ่งที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับทุกคน พอดีว่าเหยื่อเราหมดแล้วเราก็ไม่ได้เกี่ยวเหยื่อทิ้งไว้แล้วนะครับทุกคน เราก็ ตอนเช้านี้เราก็ไม่น่าจะมีปลาแล้วล่ะเพราะเหยื่อมันหมดแล้วก็เก็บออกมาเยอะแล้ว เราเลยจะปิดคลิปไว้เพียงตรงนี้เท่านี้ดีฝ่า นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับกดติดตามด้วยครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเกตซ่าพาตะลุยครับจะได้ทำคลิป ดีๆออกมาให้คนต้องได้ดูกันนะครับแล้วถ้าใคร ชอบคลิปแบบไหนนะครับทุกคนอย่าลืมกดคอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนอยากทำคลิปอะไร คอมเมนต์มากันเยอะๆแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนั้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับทุกคนคลิปนี้ลาก่อนนะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปครับทุกคนไป